โอ้ย ไอ้เหี้ย มัด ไม่ได้มัดด้วย ครับวันนี้ก็มาพบกับผมเจมส์เบ็ดบินจากค่ายเอเจฟ็อกอีกเช่นเคยวันนี้ไม่ได้ออกไปตกปลานะครับติดที่ว่าเราต้องมานั่งรีวิวนะครับเจ้ารอกที่เปิดเบอร์ งวด16 กุมภาพันธ์กันนะครับมาดูสภาพรอกกันตัวนี้เป็นเจ้า AntaresDc2016 นะครับยอดฮิตของการเปิดเบอร์ถูกร้องขอมาทุกงวดไม่มีไม่ได้ไม่มีนอนกันไม่หลับเลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าเป็นสินค้ามือสองนะครับว่าแล้วมาดูสภาพกันนะจ๊ะ เปิดกล่องฟึบมีอะไรมาบ้างนะครับซึ่งเราต้องทำเข้าใจว่าสินค้ามือ2ไม่สามารถ 100% ได้เท่ามือ1มันจะอาจจะมีรอยมีตำหนินู่นนี่นั่นนิดหน่อยนะครับนี่คือเหตุผลที่เราต้องทำคลิปรีวิวรอกมือ2ตอนเปิดเบอร์ทุกงวดนะครับผมเปิดกล่องมาฟึบอย่างแรกเลยครับถุงหนังแล้วก็รอกอยู่ข้างในนะครับ เฉพาะ Antares เท่านั้นนะหรือ XNDC นะรอกราคา 20,000 ขึ้นนะครับถึงแถมถุงหนังให้อย่างนี้นะครับที่เหลือก็จะมีพวกเอกสาร ต่างๆนะครับมีให้ พวกไดอะแกรมมีใบประกันด้วยนะครับใบประกันจากบล็อกเกอรี่ นะจ๊ะ แล้วก็ น้ำมัน กับบล็อกถอดแขนนะครับมีแถมให้นะจ๊ะถึงเป็นมือสองของเดิมยังครบอยู่นะจ๊ะของเดิมยังครบอยู่โอเค เรามาดูพระเอกกันก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับเป็น AntaresDc2016 ซ้ายรอบ7นะครับมือ2นะครับ นี่อาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับตามการใช้งานนะครับมัน 100% ไม่ได้แล้วอย่างที่ผมพูดนะครับผมจะพยายาม ทำให้มันเห็นรอยเยอะที่สุดนะครับ เนี่ยอาจจะมีรอยขนแมวด้านบริเวณกระจังหน้านะครับอาจจะมีแต่เนี่ยเท่าที่ผมทำคือมันมีอ่ะแต่มันมีน้อยนะครับเนี่ยไม่ค่อยเห็น นะครับ ดูสภาพโดยรวมผมพยายามทำเป็นคลิปนะครับบางทีการถ่ายรูปอะรูปมันเยอะไปนะครับ ตำหนิที่เห็นได้นี่ครับ เห็นปะ เนี่ยอาจจะมีบริเวณเนี้ย เนี่ย เห็นว่าไม่รู้นะ เกิดจากการวางนะครับเกิดแบบได้ปลาดีใจโอ้วางเลยเป็นรอยสิครับ เนี่ยนะครับ โดยรวมผมมองว่ามันยังสวยมากนะนานาว่าไงสวยไหม สวยนะแต่คือผมอยากแจ้งตำหนิชัดๆไงจะได้รู้ว่าได้ไปแล้วโวยวายนะครับ รอบ7นะครับหมุนซ้ายลื่นเลยนะครับอาจจะมีเสียงบ้างตามสไตล์รอบสูงนะครับแจ้งตรงนี้เลยรอบอาจจะหมุนมีเสียงบ้างตามสไตล์รอบสูงนะครับแต่สวยๆอย่างนี้ผมว่าคุ้มครับโดยรวมยังใช้ได้ยาวๆเลยนะครับก็ส่วนเรื่องชิปนะครับเดี๋ยวผมไป test นอกสถานที่ให้ดูอ่ะรอแป๊บหนึ่งไปนอกสถานที่ ก็ออกมา test ชิปนะครับเจ้า AntaresDc2016 กันนะจ๊ะ ตัวนี้ก็ สภาพถือว่ายังสวยอยู่นะครับไม่น่าเกลียดจนเกินไปมาฟังกันว่าชิปมันทำงานไหมนะครับ โอ้โห เกือบหมดสปูล หวดไกลแล้วมันมากนะครับผม เท่าที่หมุนดูนะครับจะมีอาการขึ้นมือนิดๆนะครับตามสไตล์รอกรอบสูงนะครับมันเป็นสินค้ามือสองนะครับแล้วอาจจะมีเสียงบ้างแจ้งไว้ก่อนแต่โดยรวมผมว่าไม่น่าเกลียดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาฟังเสียงชิปอีกครั้งนึง โอ้ย ไอ้เหี้ย หมด ไม่ได้มัดด้วย เอ้า งานมาแล้วทีนี้เอาเป็นว่าชิปวีดทำงานปกติจริงๆวีดหมดหลอดเป็นยังไงเนี่ยแหละครับ เย็ดเค ดูผมไม่ได้มัดไงแค่คิดว่าจะออกมาเทสเฉยๆนะครับมี 50-60 เมตรแน่นอนสายที่มีนะครับดังนั้น ชิปทำงานปกติจริงๆวีดหมดหลอดเป็นยังไงวันนี้เห็นแล้วนะครับ <laughs> โอ้เหยื่อกูไปอีกแล้ว โอเคมาลุ้นเบอร์กันครับ เห็นแล้วใช่ไหมครับว่าชิปมันทำงานจริงๆวีดแสบหูจริงๆนะครับสภาพก็ไม่ได้น่าเกลียดเลยนะครับถึงจะเป็นสินค้ามือสองก็ตามนะครับอยากได้ใช่ไหมล่ะอยากได้ทำยังไงแล้วเจมเอามาเปิดเบอร์ครับผมเปิดให้ลุ้นเพียงเบอร์ละ200 บาทเท่านั้นแค่200 บาทนะครับยังไม่พอจองครบ5เบอร์นะเจมลดเหลือ900 บาทโอ้โหจองมากเราก็มีสิทธิ์ที่จะถูกเบอร์รอกมากพอจองมากแล้วเอ้ยนะเจมแม่งลดให้อีกโอ้ใจดีชิบหายเลยนะครับคนที่อะไรใจดีทั้งหล่อทั้งใจดี <laughs> ลุ้นเลขท้าย2ตัวล่างนะครับงวด16 สิ16 กุมภาพันธ์ 2562 นะครับสำหรับคนที่เคยจองแล้วนะครับไม่ยากรีบกดลิงก์ตรงคอมเมนต์นะครับเห็นคลิปนี้เลื่อนไปล่างสุดมันจะเขียนว่าใครสนใจร่วมลุ้นรอกเทพในราคาหลักร้อยคลิกที่ลิงก์ได้เลยจ้าจุดสำคัญนะครับอยู่ตรงที่คำว่างวดนะครับถ้างวดเขียนว่า16 กุมภาพันธ์ 2562 ท่านสามารถคลิกที่ลิงก์นะครับแล้วมาร่วมลุ้นจองกันหน้า Facebook ผมได้พูดง่ายๆท่านมี Facebook ท่านสามารถร่วมเล่นลุ้นรอกเทพในราคาหลักร้อยได้นะครับดังนั้นถ้าไม่มี Facebook ทำไง แอดไลน์มาครับ ID ผม 0960878160 ฟังไม่ทันก็ฟังซ้ำครับผมไม่ขึ้นให้ตัดต่อลำบากนะครับดังนั้นมาลุ้นรอกเทพในราคาหลักร้อยแบบนี้กันรอกราคา 24,000 วันนี้นะเจมเปิดให้ลุ้นเพียง200 บาทเท่านั้น5เบอร์เหลือ900ลุ้นเลขท้าย2ตัวล่างงวด16 กุมภาพันธ์มาลุ้นเบอร์รอกเทพกันนะครับสวัสดีครับ ไป